พรผู้สร้างสวัสดีค่ะ วันนี้ที่บ้านพรผู้สร้างจะชวนทุกๆคนมาทำเมนูกล้วยนึ่งเอาไว้ทานกันนะคะ ก่อนอื่นก็ไปตัดกล้วยน้ำว้าภายในสวนของบ้านพรผู้สร้างกันก่อนค่ะ เราใช้เป็นกล้วยน้ำว้านะคะ เพราะจะมีสีที่สวยและกลิ่นหอม เหมาะสำหรับการนำมาทำกล้วยนึ่งมากๆเลยละค่ะ ได้กล้วยมาแล้วเราก็จะนำกล้วยไปบ่มจนกว่ากล้วยจะสุกดีค่ะ และเมื่อกล้วยสุกดีแล้วเราก็จะนำกล้วยเอาขึ้นมา เพื่อทำขั้นตอนต่อไปกันนะคะ นี่คือกล้วยที่สุกดีแล้วค่ะ ผิวจะกลายเป็นสีเหลืองสวยน่ารับประทานแบบนี้เลยนะคะ ค่อยๆเอากล้วยออกมาจากหวี จากนั้นก็ทำการปอกเปลือกออกค่ะ ปอกเปลือกเสร็จแล้วเราก็จะเอากล้วยที่ได้ใส่ไว้ในภาชนะนะคะ เราใช้เวลาไม่นาน เพราะพวกเราช่วยกันทำหลายคน หลังจากที่เราปอกเปลือกกล้วยกันจนเสร็จเรียบร้อยดีแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราจะมาขยำกล้วยกันค่ะ
หลังจากที่ขยำกล้วยจนได้ที่กล้วยก็จะมีลักษณะเป็นประมาณนี้นะคะ เมื่อกล้วยได้ที่แล้วเราก็จะไปผสมแป้งกันเลยค่ะ ในส่วนของแป้งเราใช้เป็นแป้งข้าวเจ้า แป้งมันและแป้งเท้ายายม่อมค่ะ
ใส่ลงไปในอ่างผสม ตามด้วยน้ำตาลทรายแดง และน้ำตาลปี๊บ หรือน้ำตาลมะพร้าวค่ะ เติมน้ำกะทิลงไปเพื่อให้เรานวดแป้งได้อย่างง่ายๆด้วยนะคะ น้ำกะทิจะช่วยเพิ่มความหอมมันให้กับขนมของเราค่ะ หลังจากที่เรานวดแป้งจนเข้ากันดีแล้ว เราก็จะนำเนื้อกล้วยมาผสมกับแป้งที่เรานวดเอาไว้นะคะ ค่อยๆคลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นจึงค่อยๆเติมน้ำกะทิลงไปเพิ่ม จนได้ความเหลวที่ต้องการ จากนั้นจึงใส่มะพร้าวขูด และเกลือลงไปผสมค่ะ เกลือช่วยตัดรสชาติให้กับขนมของเราได้มีรสที่กลมกล่อมมากขึ้นนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอาไปเทใส่ในถาดเตรียมนึ่งกันเลยค่ะ ค่อยๆเทใส่จนขนมกล้วยของเราเต็มภาชนะที่เตรียมเอาไว้ได้เลยนะคะ และนี่ก็คือขนมกล้วยที่เราทำกันในวันนี้ค่ะ ได้หลายถาดเลยทีเดียว หลังจากที่เราเทกล้วยลงไปในถาดเสร็จแล้ว เราก็จะนำถาดขึ้นไปนึ่งบนเตานะคะ และเนื่องจากในวันนี้เราทำเยอะมากๆ เราจึงจะเรียงซ้อนกันแบบนี้นะคะ เราจะใช้แก้วมาช่วยเพิ่มระยะห่างระหว่างถาด เพื่อไม่ให้ถาดของเราซ้อนกันเกินไปค่ะ ใช้เวลานึ่งประมาณ 30-40 นาที เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาเปิดฝาดูว่าสุกหรือยังนะคะ สามารถตรวจสอบได้โดยวิธีการใช้ไม้แหลมจิ้มลงไปในขนม ถ้าไม่มีแป้งสีขาวๆติดมาก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ นำขึ้นมาวางพักเอาไว้ให้เย็นได้เลยนะคะ หลังจากขนมกล้วยนึ่งของเราเย็นตัวลงดีแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาตัดชิ้นกันค่ะ เราจะตัดชิ้นเท่าๆกันทุกๆชิ้นเลยนะคะ วันนี้พวกเราจะได้ทานขนมกล้วยชิ้นโตๆกันเลยล่ะค่ะ หลังจากที่เราตัดแบ่งขนมกล้วยจนเป็นชิ้นเท่าๆกันเสร็จแล้ว เราก็จะนำมะพร้าวขูดที่ปรุงรสด้วยเกลือนิดหน่อยมาใส่ลงไปภายในขนมของเราค่ะ และนี่ก็คือเมนูขนมกล้วยนึ่งของเราในวันนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ น่าทานหรือเปล่าเอ่ย ขนมกล้วยนึ่งมีวิธีทำหลายแบบนะคะ จะเอาไปห่อใบตอง หรือจะใส่ถาดแบบนี้ก็สามารถทำได้ค่ะ แต่ถ้าจะใส่ใบตองแนะนำให้มีความเหลวมากกว่านี้สักนิดนะคะ เวลาทานจะได้มีความหนึบหนับอร่อยๆค่ะ หลังจากจัดจานเสร็จแล้ว ขนมกล้วยของเราก็จะมีลักษณะประมาณนี้เลยค่ะ น่าทานใช่ไหมล่ะคะ ถึงเวลารับประทานอาหาร พวกเราก็จะมาหยิบจานที่ใส่ขนมกล้วยเตรียมเอาไว้แล้ว ไปวางไว้ที่สำรับเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการรับประทานค่ะ และเมนูในวันนี้นอกจากขนมกล้วยแล้วก็ยังมีผัดผักกระเฉด แกงต้มข่าไก่ ผัดพริกไข่ดาว และน้ำพริกผักสดไร้สารจากบ้านพรผู้สร้างค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเมนูในวันนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราบ้านพรผู้สร้างด้วยนะคะ และกลับมาพบกันใหม่ได้ในคลิปวิดีโอดีๆ คลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ